สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับรวมถึงผู้ติดตามช่องแมนยูล่าสุดทุกคนนะครับมาฟังสรุปข่าวแมนยูล่าสุดรอบค่ำประจำวันนี้นะครับว่ามีสาระอะไรน่าฟังกันบ้าง ล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมยกเลิกสัญญาเซกิโอเลกิลอนและจะส่งเลกิลอนกับสเปอร์ในเดือนนี้นะครับสาเหตุหลักๆที่เลกิลอนนะครับไม่ได้ไปต่อกับสโมสรแมนยูก็เพราะว่า 1. การกลับมาของลุคชอและก็ไทเลมาเลเซีย 2. การแข่งขันของสโมสรที่น้อยลงในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลเพราะว่าแมนยูนะครับตกรอบ UCL เป็นที่เรียบร้อยนะฮะและ 3 นะครับแมนยูก็มีแนวโน้มที่จะ save ค่าใช้จ่ายเพื่อหลีกเลี่ยงกฎ Financial Fair Play นั่นเองนะครับก็ตามนั้นละครับมาแป๊บๆแล้วก็ไปนะฮะแล้วก็ถึงแม้ว่าอยู่เนี่ยก็ไม่ค่อยจะได้ลงเท่าไหร่นะเพราะว่าไม่ใช่ลูกรักของเทนฮากนะครับอันนี้ก็ตามรายงานจากเดวิดออนสตีนผู้สื่อข่าว tier 1จากเดอะแอตแลนติกนะครับที่ออกมารายงานแจ้งให้ทุกคนเพื่อทราบนะครับผม ต่อมานะครับก็ตามรายงานของเดอะซันนะครับอันนี้อยากให้ทุกคนฟังหูไว้หูนะครับคือทางเดอะซันเนี่ยได้ออกมารายงานว่าอันโตนิโอคอนเต้เป็นหนึ่งในกุนซือที่ทางเซอร์จิมรัตคลีฟอยากให้มาร่วมงานที่แมนยูถ้าหากว่า eriktenhak โดนปลดจากตำแหน่งเนื่องจากเซอร์จิมรัตคลีฟนั้นชื่นชอบสไตล์การทำทีมของคอนเต้เป็นอย่างมากเพราะว่าคอนเต้เนี่ยมีการทำทีมที่ดุดันนะครับแล้วก็เป็นคนที่เขาเรียกว่าคุมนักเตะอยู่นะฮะและอีกหนึ่งสิ่งที่จิมแรดคลิฟชื่นชอบคอนเต้เป็นอย่างมากก็คือว่าอันโตนิโอคอนเต้มีความกระตือรือร้นที่อยากจะชนะมากกว่าความพ่ายแพ้นะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของลอรี่วิทเวลผู้สื่อข่าวที่1นะครับที่ออกมารายงานว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถูกกฎการเงินจำกัดไม่ให้ใช้เงินในเดือนมกราคมนี้ซึ่งอาจจะทำให้สโมสรแมนยูสามารถทำได้เพียงยืมตัวนักเตะ 1-2 คนเท่านั้นและการที่แมนยูจะซื้อนักเตะได้นั้นจะต้องให้พรีเมียร์ลีกอนุมัติการซื้อหุ้น 25% ของเซอร์จิมให้เสร็จสิ้นเสียก่อนถึงจะสามารถซื้อตัวนักเตะได้หากได้รับการยืนยันจากพรีเมียร์ลีกแล้วแมนยูไนเต็ดจะสามารถซื้อตัวนักเตะเข้ามาร่วมทีมได้ตามใจชอบโดยในตอนนี้แมนยูไนเต็ดมี list รายชื่อนักเตะที่พวกเขานั้นต้องการจะดึงมาร่วมทีมซึ่งได้แก่ 1. โมติงของบาเยิร์นมิวนิก 2. ติมอร์เวเนอร์จากอาร์บีไลป์ซิก 3. กีลาซี่จากสตุตการ์ดซึ่ง 3 คนนี้เป็นตัวเลือกกองหน้าของแมนยูที่สนใจจะดึงมาร่วมทีมหากพวกเขาขายอองโตนี่มาซิยาออกจากสโมสรเร็วๆนี้นะครับแหล่งข่าวเบื้องต้นยังได้ระบุเพิ่มเติมว่าสโมสรแมนยูได้ติดต่อไปหาสโมสรบาเยิร์นมิวนิกเพื่อสอบถามถึงการยืมตัวโทมัสมูเลอร์และก็เอริกมักซิมซูโบโมติงในตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้เพื่อแก้ปัญหาระยะสั้นของสโมสรไปก่อนและสโมสรแมนยูจะรอให้พรีเมียร์ลีกอนุมัติการซื้อหุ้น 25% ของเซอร์จิมเสร็จสิ้นเสียก่อนถึงจะมีการดิวกองหน้าแบบจริงจังในช่วงซัมเมอร์นะครับผม ต่อมานะครับก็ตามรายงานของ CBS Sport นะครับที่ออกมารายงานว่า 2 ทีมจากซาอุดิอาระเบียกำลังจับตาสถานการณ์ของราฟาเอล วารานอย่างต่อเนื่อง ซึ่งในตอนนี้ทางราฟาเอล วารานนั้นเหลือสัญญากับสโมสรแมนยูจนจบฤดูกาลนี้ และมีรายงานว่าสโมสรแมนยูกำลังจะเจรจาข้อตกลงใหม่กับวารานในเรื่องของค่าเหนื่อย โดยสโมสรแมนยูมีแนวโน้มที่จะลดค่าเหนื่อยของวารานลงและถ้าหากว่าวารานโอเคกับข้อตกลงใหม่ หมายความว่าวารานจะอยู่กับสโมสรแมนยูต่อไป แต่ถ้าหากว่าวารานไม่โอเคกับข้อตกลงใหม่ แน่นอนว่าสโมสรแมนยูอาจจะปล่อยตัวเขาไปแบบฟรีๆในช่วงซัมเมอร์นี้ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีสโมสรบาเยิร์นมิวนิกที่สนใจในตัวของราฟาเอล วาราน แต่ทว่าสโมสรบาเยิร์นมิวนิกนั้นยังไม่ได้ยื่นข้อเสนอมาเป็นทางการแต่อย่างใด ถึงแม้ว่าสโมสรบาเยิร์นมิวนิกยังไม่ได้ยื่นข้อเสนอมาเป็นทางการนะครับ แต่ก็ยังมีสโมสรอัลตีดิฮัตและก็สโมสรอัลนัสเซอร์จากซาอุดิอาระเบีย ที่กำลังจับตาดูฟอร์มการเล่นของวารานอย่างใกล้ชิด และว่ากันว่าทั้ง2ทีมนี้นะครับพร้อมที่จะทุ่มเม็ดเงินมหาศาลเพื่อที่จะดึงราฟาเอล วารานไปเล่นในลีกซาอุดิอาระเบีย โดยทีมที่มีโอกาสจะดึงราฟาเอล วารานไปร่วมทีมมากที่สุดเนี่ยก็อาจจะเป็นสโมสรอัลนัสเซอร์ เพราะว่ามีเพื่อนเก่าอย่างคริสเตียโน โรนัลโดที่อยู่สโมสรนี้นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับที่ออกมารายงานว่าดีลของโตดิโบปราการหลังจอมแกร่งของนีซทีมดังในศึกลีกเอิงฝรั่งเศส ที่มีข่าวลือเชื่อมโยงกับสโมสรสเปอร์และก็สโมสรเชลซีนั้นได้จบลงแล้วเพราะว่าสโมสรนีซปฏิเสธข้อเสนอของทั้งสองสโมสรนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับโดยทางโรมาโน่นะครับได้ออกมาระบุเพิ่มเติมว่าในตอนนี้นะครับทางสโมสรแมนยูนั้นกำลังจับตาการเคลื่อนไหวในการย้ายทีมของโตดิโบเป็นอย่างมากเพราะว่านะครับบริษัท อีนีออสของเซอร์จิมเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญในดีลนี้หากว่าพรีเมียร์ลีกอนุมัติในการซื้อหุ้น 25% ของจิมแรดคลิฟสำเร็จนะครับแมนยูไนเต็ดจะปิดดีลโตดิโบทันทีในช่วงซัมเมอร์ปี 2024 นะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของซามูเอล ลักเฮิร์ตนะครับที่ออกมารายงานว่าลาสมุทฮอยลุนติดไวรัสไข้หวัดฤดูหนาวซึ่งมีการแพร่ระบาดในสโมสรแมนยูมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนับตั้งแต่ต้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมาโดยนักเตะที่ได้รับการรายงานว่ามีอาการป่วยกระทันหันก่อนหน้านี้ก็มาจากว่าการติดเชื้อไข้หวัดตัวนี้แหละครับที่มันยังแก้ไม่หายสักทีนะฮะก็ในช่วงนี้เป็นช่วงฤดูหนาวของทางยุโรปนะครับก็ให้แค่ปัญหาไข้หวัดนะครับมันก็ จะว่าเรื่องยากก็ยากนะจะว่าเรื่องง่ายก็ง่ายแต่ในความคิดผมคิดว่าทีมแพทย์แมนยูเนี่ยน่าจะมาจัดการตรงนี้ซะดีกว่านะแบบมีการ Big Cleaning Day แล้วก็มีการพ่นแอลกอฮอล์ฉีดฆ่าเชื้ออะไรไปนะมีการกักตัวอะไรกันเกิดขึ้น ก็ไม่รู้ว่าจัดการยังไงนะครับอ่ะดูกันต่อไปนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของเลเลโวสื่อของสเปนนะครับที่ออกมารายงานว่าสโมสรเซบีย่าต้องการเซ็นสัญญากับโฮเซ่มาเตโอปีกขวาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชุด U21 และนอกจากสโมสรเซบีย่าจะสนใจนักเตะรายนี้แล้วก็ยังมีอีก2สโมสรจากลีกเบลเยียมและก็ลีกเนเธอร์แลนด์ที่สนใจนักเตะรายนี้เช่นกันแหล่งข่าวเบื้องต้นได้ระบุเพิ่มเติมว่าถ้าหากสโมสรแมนยูได้รับข้อเสนอที่เหมาะสมสโมสรแมนยูก็พร้อมที่จะปล่อยนักเตะรายนี้ออกจากสโมสรทันทีนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของโฟกัสยูไนเต็ดนะครับที่ออกมารายงานว่าอีธานวิลเลียมเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์อย่างมากในอะคาเดมี่ของแมนยูและน่าจะได้รับโอกาสในช่วงปลีซีซั่น 2024 ถึง 2025 และไม่ช้าก็เร็วปีกดาวรุ่งวัย 18 ปีรายนี้จะขึ้นติดทีมชุดใหญ่ภายใต้การคุมทีมของ eriktenhak โดยผลงานของนักเตะรายนี้ในซีซั่นนี้ก็ทำไปแล้วทั้งหมด 21 ประตูให้กับทีมอะคาเดมี่ของแมนยูนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของ 90 นาทีนะครับที่ออกมารายงานว่า มิโคเลนโกแบ็กซ้ายของเอเวอร์ตันอยู่ในลิสต์รายชื่อที่แมนยูสนใจจะยืมตัวในช่วงเดือนมกราคมนี้นะครับ ต่อมานะครับก็เป็นเสื้อตัวใหม่ของแมนยูที่จะใช้ในการแข่งขันในปี 2024 นี้ครับซึ่งก็มีการออกแบบเป็นสีเทาแล้วก็มีลายนิดนึงนะครับไม่รู้ว่าผมจะซื้อมาหรือเปล่านะเพราะว่าปีนี้นะก็เสียเงินซื้อเยอะอยู่นะครับเสื้อแมนยูแต่ละตัวแต่ก็ไม่กล้าใส่ออกจากบ้านนะฮะเพราะ <laughs> มันมีแต่แพ้ไงครับทุกคนมันอายเขานะครับ <laughs> อ่ะก็ต้องรอดูนะครับเป็นผมจะรอซื้อซีซั่น 2024 ถึง 2025 นั่นแหละ มันดีขึ้นก่อนนะครับค่อยซื้อครับแล้วก็กล้าใส่หน่อยช่วงนี้ไม่ค่อยกล้าใส่ออกจากบ้านเท่าไหร่นะครับใส่อยู่แต่บ้านนะฮะ <laughs> สุดท้ายนี้นะครับก็อยากให้ทุกคนนึกถึงคำพูดของเอริกคันโตนาที่เคยกล่าวว่าคุณสามารถเปลี่ยนเมียเปลี่ยนพรรคการเมืองหรือเปลี่ยนศาสนาได้แต่คุณไม่มีวันที่จะเปลี่ยนใจไปเชียร์ทีมบอลทีมอื่นได้หรอกดังนั้นนะครับผมอยากให้พวกเราสาวกปีศาจแดงทุกท่านร่วมแรงร่วมใจกันเชียร์ไม่ว่าจะแพ้ไม่ว่าจะชนะเราก็จะเชียร์ทีมปีศาจแดงไปด้วยกันนะครับเพราะเราคือเราสาวกปีศาจแดงนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ